สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่อง พีพีฟาร์ม Channel ครับผม พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่
แม่นจ้ะ
18 พฤษภาคม 2568 มื้อนี้นะครับมีควายเข้าใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มีจักรายการครับผม
สี่รายการจ้ะ
ครับ เป็นแม่ท้องนะครับใหญ่ๆนะครับ
เป็นแม่ท้องแล้วก็
กับแม่สาว
แม่นจ้ะ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ 062-912-2772 ครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ PP Farm คนเลี้ยงวัวขอนแก่น 2 ครับพี่น้องครับ มีสี่รายการครับมื้อนี้ครับบ่เป็นการเสียเวลาครับผมไปเลือกไปชมรายการแรกกันได้เลยครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ จ้า
ครับผมรายการแรกครับผมรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
ครับผม
เพิ่นท้องเบิ่มพันล้านได้7 เดือนแล้วจ้ะ ส่วนสูงอยู่ที่141บวกลบจ้ะ
ครับ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ลูกตัวที่สองในท้องจ้ะ
ครับผม ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
55,000 บาทจ้ะ
55,000 บาทครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องครับ อันนี้สายเพชรอุดรครับพี่น้องครับอ่างๆเลิกๆครับ
อ่างใหญ่ๆเลิกๆเลยจ้ะตัวนี้
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องที่ smooth นะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ครบเครื่องครับผม เบิ้งด้านหน้าเพิ่นเลยครับผม
แม่น
หน้าเขานะครับผม หน้าสวยๆนะครับผม อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ เบิ้งตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
เดือบักเผาใหญ่ๆนะครับ แข้งขานะครับ ใส่ถุงเท้าทั้งสี่ข้างเลยครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งนะครับหนาๆแบบบีบบ่มีหมองบุบเนาะครับผม
แม่นบ่มีหม่องบุบเลยจ้ะตัวนี้กินหญ้าก็เก่งจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
เบิ้งนะครับผม อันนี้นะครับ
ใหญ่อ่างลึกจ้ะตัวนี้เป็นตอนไปเลี้ยงจ้ะ
เป็นแม่ทองนะครับ สายเพชรอุดรนะครับ
สายเพชรอุดรจ้ะ
ทองกับเบิ่มพันล้านนะครับ ผม
แม่นจ้ะ
เอกสารครบนะครับผม
เอกสารครบจ้ะ
ครับเบิ้งนะครับ พี่น้อง แม่ทองตัวนี้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ สนใจกลับมาเบิ้งได้อยู่หนาคอกหนาฟาร์มเขานะครับ ผม
แม่นจ้ะ
บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เบิ้งนะครับ แม่ทองใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับ หนาๆนะครับ บีบ่มีบุบครับผมเบิ้งด้านท้ายนะครับ
บ่มีบุบจ้ะตัวนี้
ถ่ายเพิ่นถ่ายบักนาวตัดเลยครับ
แม่นจ้ะ
หางเป็นพัวเป็นพัวครับ เบิ้งนะครับบ่แม่นควายหมันนะครับ ผม เป็นควายท้องนะครับตรวจท้องให้แล้วครับ
ควายท้องจ้ะ
ประกันท้อง
ประกันท้องประกันตำหนิจ้ะ
นะครับผม เบิ้งด้านท้ายนะครับม้วนลูกอุ่มเลยครับ พี่น้องครับ เบิ้ง
แม่นจ้ะ
แผ่นหลังเพิ่นนะครับ หนาๆนะครับ ผม
นาจ้ะ
แม่ท้องท้องกับเบิ่มพันล้านนะครับ ผม
แม่นจ้ะ
ได้7 เดือน ประกันท้องประกันตำหนิเปิดไว้อยู่ที่
แม่นจ้ะ
55,000 บาทนะครับ อันนี้เขาก็ต่อรองได้เนาะครับ
แม่นจ้ะ
ผม
ต่อรองได้จ้ะ
ส่งฟรีคือเก่าครับ ผมแล้วก็รับประกันท้องประกันตำหนินะครับ
แม่น
มีเอกสารซื้อขายใบหลอดครบนะครับ
แม่นจ้ะ
ผมเบิ่งนะครับ จุงโชว์เลยครับเชื่องๆนะครับ
เชื่อง
ยิ่งใหญ่หนาๆลึกๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่กำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้บ่ควรพลาดนะครับ ถือว่าได้ครบสุหม่องนะครับสุส่วนนะครับ ผม
แม่นจ้ะ
บ่สิเป็นความใหญ่ความหนาความลึกแล้วก็ความยาวนะครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับพี่น้องนะครับ เบิ่งบ่ชัดเจนนะครับ อยากเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งได้หน้าคอกหน้าฟาร์มหรือว่าสิเบิ่งรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักแชทเฟซไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมช่องทางการติดต่อก็ขึ้นให้แล้วครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
หันด้านหน้ามาเบิ่งครับผม
มา
นะครับ เบิ่งหน้าเพิ่นใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับบ่เลือกหญ้านะครับ ผม เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับบ่มีอาหารนะครับผมกินหญ้ากินเฟียงธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยแหละครับผม
แม่นจ้ะ
คันซื้อไปแล้วบ่กินหญ้านี่รับคืนนะครับผม
แม่นรับคืนจ้ะ
ครับผมนี่ครับให้ควายมันขายโตมันเองครับพี่น้องครับเบิ่งเลยครับ ใหญ่ๆหนาๆบ่มีหม่องติเลยครับตำหนิบ่มีแล้วครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ใหญ่ๆนะครับปล่อยกินหญ้าเบิ่งนะครับผม เบิ่งนะครับเพิ่นเล็มหญ้านะครับพี่น้อง หญ้าเฟียนๆนะครับผม เล็มดีนะครับเล็มหญ้า
มาพี่แล้ว
นะครับผม ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับผมรายการที่2ครับ
จ้าตัวนี้ที่เด็ดเลยจ้า
ครับ
เป็นแม่ท้องจ้าเพิ่นพึ่งได้แขวคู่แรกเด้อจ้า
ครับผม
เป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านจ้า
ครับผม
ท้องกับเพชรสยามได้6 เดือนแล้วจ้ะ
ครับผม
ส่วนสูง149จ้ะ
ครับราคาไปเท่าไหร่ครับผม
79,000 บาทจ้า
79,000 บาทนะครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับผม
สาวท้องแรกจ้ะ
ครับส่วนสูง149นะครับ
แม่นจ้ะเพิ่งได้ฟันคู่แรกจ้ะ
ครับผมอนาคตนี้มี155แน่นอนนะครับ
แม่นจ้ะมี155แน่นอนจ้ะ
ครับโครงสร้างใหญ่นะครับผมเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้าน
แม่นจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งได้ 2 ปี 4 เดือนจ้ะ
ครับผมอันนี้เพิ่นกระท้องกับเพชรสยามนะครับ
แม่นจ้ะ
ทายาทลุงเพชรนะครับลูกหลานลุงเพชรครับผมนะครับถือว่าได้พันธุกรรมนะครับดีนะครับผม
แม่นจ้ะ ได้พันธุกรรมจ้ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับลูกออกมาบ่ต้องไปคิดยากครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ แม่น
ใหญ่ครับบ่ใหญ่นี่เอามาคืนเล่นบ่ครับผม
แม่นเอามาคืนได้จ้ะใหญ่คักจ้ะ
ครับผม อันนี้เพิ่นกะเพิ่งได้แขวคู่แรกนะครับผมเพิ่งเป็นสาวนะครับ
แม่นได้ฟันคู่แรกจ้ะ
นะครับเบิ้งด้านหน้านะครับก้มหน้าเบิ้งนะครับเบิ้งนะครับ
หูเชื่องจ้ะ
หน้าเขาเพิ่นนะครับนี่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ของกับเพชรสยามนะครับเบิ้งครับแข้งขาใหญ่นะครับกีบเล็บกีบเท้านะครับผม
แม่นจ้ะคลิปเล็กกับเท่างามจ้ะ
ครับหมุนอีกด้านให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม
มานะ
ครับจูงยางได้สบายๆนะครับกินหญ้าเก่งนะครับผมเบิ้งนะครับเดี๋ยวเบิ้งขานี้ก่อนจะมาเบิ้งถ่ายนะครับพี่น้องครับอ่ะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะ ชุบ
ยืนเลย
จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องครับท่ายืนนะครับสุดยอดนะครับผมแข้งขาเล็บนะครับเนื้อหนังคิงนะครับเนื้อหนังกำลังสิมาเนาะครับผม
แม่นกำลังสิมาจ้ะเติมนิดเติมหน่อยกินอีกหน่อยอีกมาเลยจ้ะ
ครับ ตัวแท้ใหญ่นะครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงนะครับผม
แม่นจ้ะ ต้องมาเบิ่งตัวจริงเขาเบิ่งตัวจริงได้เลยจ้ะ
ครับ 79,000แต่ก่อนกับหลักแสนนะครับ
แม่นตัวนี้หลักแสนค่ะแต่ก่อนนี่
เพิ่นซื้อมาแต่เป็นเด็กน้อยนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ หลักแสนนะครับตอนนี้เหลือหลักหมื่นครับพี่น้องครับแล้วก็ทองแล้วนะครับประกันทองนะครับผม
แม่นจ้ะ ประกันท้องประกันตำหนิจ้ะ
ครับผมเอกสารใบหลอดครบนะครับแม่เพิ่นเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ
ครบจ้ะ แม่นจ้ะ
ทองกับเพชรสยามนะครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ
แม่นจ้ะ
หรือว่าสิมาเบิ่งหน้าคอกนะครับทักแชทเบิ่งรูปภาพเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมได้ครับ เบิ่งด้านท้ายนะครับผม
มามานี่
นะครับหันท้ายพี่น้องเบิ่งครับผม
มามามายังมา
เนื้อหนังคิ้งดีนะครับสีดอกเล้าดีนะครับพี่น้องครับ
แม่นสีดอกเหลาคิงดีจ้ะ
ครับนมกำลังตั้งเต้านะครับเบิ่งครับ ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเบิ่ง นะครับ ตำหนิบ่มีครับ
บ่มีเลยจ้ะตำหนิ
คันซื้อไปบ่ตรงปกนี่บ่ต้องรับควายแล้วครับผม
บ่ต้องรับควายจ้ะ
ครับผม
ต้องมาเบิ่งตัวแท้จ้ะ
ครับ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ใหญ่นะครับลูกสาว
ใหญ่จ้ะตัวนี้
เบิ่มพันล้านทองกับเพชรสยาม
แม่นจ้ะ
นะครับผม เบิ่งครับลำเนื้อลำคิงแผ่นหลังสีเบิ่งครับสีดอกเล้างามดีครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ถือแดดแห้งเหลี่ยมงามครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมไปเบิ่งรายการต่อไปกันได้เลยครับ
จ้า
ครับผมรายการที่3ครับผม
จ้าตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องจ้า
ครับผม
เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้า
ครับ
ท้องเจ้าไม้ได้3 เดือนแล้วจ้า
ครับผม
ส่วนสูงเพิ่นได้อยู่ที่143จ้า
ครับราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
45,000 บาทจ้า
45,000 บาทนะครับผม
แม่นจ้า
ครับเป็นแม่ที่นาเลี้ยงอีกตัวครับผม
นาเลี้ยงจ้า
มือนี้มานี่มีแต่ที่เด็ดครับผม
มีตาที่เด็ดเลยจ้าตัวนี้
อันนี้สีเหลืองดอกเล้าเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นจ้า
สีดีสีสดนะครับผม
แม่นสีสดสีดีเลยจ้า
ครับอันนี้ ยืนอยู่ซื่ออยู่ครับ
ใหญ่จ้า แม่นจ้า
อันนี้เพิ่นเป็น แม่ท้อง3 เดือนนะครับผมเป็นสายเพชรอุดรนะครับเบิ่ง
แม่นจ้ะ เป็นส
ทรงเขาเพิ่นครับผมหน้าเขาสวยนะครับผม
นี่จ้ะ สวยจ้า
หัวหมอท้องเลยครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ
แม่นจ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับท้องกับเจ้าไม้นะครับผม
ท้องเจ้าไม้ได้3 เดือนแล้วจ้า
ครับส่วนสูง143บวกลบเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ประกันท้องประกันตำหนิเอกสารครบคือเก่านะครับ
แม่นจ้ะประกันท้องประกันตำหนิเอกสารครบส่งฟรี200
ครับ
กิโลเมตรจ้ะ
ครับผมดูให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เบิ่งนะครับเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ท่าเดินท่ายางครับพี่น้องครับขาบ่ถกบ่ถอน
แม่นจ้ะ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
บ่ถูกบ่ถอนจ้ะ
ครับผม จัดท่าสวยๆ ครับ เบิ่งนะครับ
ไป
โอเคอีกจักหน่อย ครับผมเบิ่งนะครับ ท่ายืนเพิ่น ยืนงามๆครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะสีดอกเหลางามจ้ะ
ครับผมดูซื่อๆนะครับยืน
น่าเลี้ยงจ้ะตัวนี้
บ่ติงเลยครับผมจับอยู่ท่าใดอยู่ท่านั้นนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเชื่องจ้ะ
อันนี้เป็นแม่ท้องที่2นะครับผม
เป็นแม่ท้องที่สองจ้ะ
ครับผมเบิ่งหน้าเขานะครับ ลำคิงลำเนื้อลำโตนะครับเนื้อหนังกำลังสิมาครับพี่น้องครับลูกเขาท้องแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับท้อง
ก็บ่ได้ถือว่าขาดน้ำเลี้ยงจ้ะมันก็
ครับท้องกับเจ้าไม้นะครับผม
เต็มจ้ะ
หันท้ายเบิ่งนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทเฟซไลน์เข้ามาเบิ่งนะครับหรือว่าสิขอเบิ่งก็ได้ครับหรือว่าเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้ครับเบิ่งครับพี่น้องด้านท้ายนะครับ หางเพิ่นนะครับ หางเป็นพัวเป็นพัวดีนะครับเอาด้านหน้ามาโชว์นะครับบัดนี้ครับ เบิ่งครับ ด้านหน้าเพิ่นโอเค เลยนะครับ เบิ่ง เปิดบักพร้าวใหญ่นะครับ เบิ่งครับ เขา หน้าเขาก้มอีกหน่อยนะครับ พี่น้องได้ไปบ่มีผิดหวังครับผม
บ่มีผิดหวังเลยจ้ะ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
45,000 บาทจ้า
45,000 บาทต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
ครับผม ไปเบิ่งรายการต่อไปกันได้เลยครับผม
จ้า
ครับผม รายการที่ 4 ครับ รายการสุดท้ายครับผม
แม่นจ้า ตัวนี้ก็เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้า
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกสาวของไข่มุกขาวจ้ะ
ครับ
อายุ 1 ปีจ้ะ
ครับผม
ส่วนสูงตอนนี้เพิ่นได้อยู่ที่ 133 จ้า
ครับผม
เกิดจากแม่ แม่สูง 145 จ้ะ
ครับผม เปิดไว้อยู่ที่
33,000 บาทจ้า
ครับผม ตัวนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่นก็คือเพิ่นเป็นลูกสาวของไข่มุกขาวนะครับผม
แม่นจ้า
อายุ 1 ปีนะครับ
แม่นจ้ะ
เกิดจากแม่ 145 นะครับผม ตอนนี้ส่วนสูงเพิ่นก็ 133 นะครับผม
แม่นจ้ะ
เอกสารใบหลอดครบนะครับผม
ครบจ้า
ตัวนี้เป็นเผือกฝ้ายเลยนะครับผม
แม่นจ้ะ เผือกฝ้ายบ่มีกะเลยจ้ะ
ครับผม เล็บแก้วนะครับ เขาแก้ว แม่นจ้ะ เล็บแก้วนะครับผม สีชมพูอองตองเลยครับ พี่น้องครับ
สีชมพูอองตองเลยจ้ะ ตัวนี้
เป็นเผือกที่สะอาดนะครับผม ตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง เบิ่งด้านท้ายนะครับผม
จ้ะ
ท้ายเพิ่นนะครับ เบิ่งหางนะครับ หางนี่ถือว่าเป็นพุ่มสวยนะครับผม
แม่นจ้ะ
หางเลยเขาเลยครับ ตัวนี้เอาหางมาเกิดคักๆครับพี่น้องครับ
<laughs>
เบิ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ ท้ายเพิ่นนะครับ เหลี่ยมโตดีนะครับผม เบิ่งครับ ตรงตำราควายเผือกครับพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ มีงบเท่าใดก็คุยกันได้นะครับผม
คุยกันได้จ้ะ ต่อรองได้จ้ะ
ครับผม ส่งฟรีให้คือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
มีงบเท่าใดคุยกันได้ หรืออยากเบิ่งรูปเพิ่มเติม วิดีโอเพิ่มเติม ก็สามารถทักแชทเฟซไลน์เข้ามาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
หรือมาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นี่มีสี่รายการเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ มีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องบ่ครับผม
ก็ฝากติดตามให้เด้อจ้ะ มีควายเข้าใหม่ให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม
ฝากติดตามเพจพีพีฟาร์มขอนแก่นจ้ะ
ครับผม แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ พีพีฟาร์ม Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
จ้า
กดคอมเมนต์นะครับ กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อบ่ให้พลาดของสวยๆงามๆจากฟาร์มของเฮาครับ
แม่น
มื้อนี้ก็มีควายเข้าใหม่สี่ตัวก็ฝากมาอัปเดตให้พี่น้องได้เลือกได้ชมได้ครับผม
แม่นจ้ะ
บ่ซื้อบ่ว่าครับ ว่าแต่มาเยี่ยมมายามครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
แม่นจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า